สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับห้างในประเทศไทยเรานะคะ ที่จะปิดตัวนะคะ หลังจากที่ห้างอิเซตันนะคะ ปิดตัวมาแล้วนะคะ ช่วงไม่นานที่ผ่านมานะคะ เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะ มาเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็เป็นคิวของห้างโตคิวกรุ๊ปนะคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็คือประสบปัญหาการประกอบการนะคะ จากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ จนประกาศปิดกิจการห้างสรรพสินค้าโตคิวนะคะ สาขา mbk Center นะคะ โดยนะคะทางห้างก็ได้แจ้งข่าวผู้ประกอบการและก็ร้านค้าต่างๆ ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะคะ โดยจะดำเนินธุรกิจไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ นี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ โตคิวสาขา mbk Center นะคะ หรือโตคิว mbk บ้านเรานะคะ ก็ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการวันสุดท้ายเมื่อวานนี้นะคะ ปิดไปแล้วนะคะ โดยสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่ไหวนะคะ ก็ต้องประกาศปิดตัวนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการอำลานะคะ โดยทีมงานและและทีมงานพนักงานแล้วก็ผู้บริหารนะคะ ก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ เพื่ออำลาห้างโตคิวในประเทศไทยค่ะ